มาเรื่องราวที่เจ้าตัวบอกว่าไม่คิดว่าอายุเท่านี้จะได้เป็นคู่ยูริคู่ล่าสุดของเมืองไทยครับ พี่หนิงปณิตานะฮะกับพี่ธัญญาธัญเรศ
จักรวาลเมียหลวงดีกว่าพี่ชอบมากเลย <laughs> ทำให้หลายคนเป็นแฟนคลับ อย่างที่บอกเริ่มต้นมาด้วยดีนะ คู่นี้เป็นคู่ที่มีแฟนคลับ ถึงขั้นจัด meet and greet ได้อะ
ธัญญาหนิงแฟนมิทติ้งครั้งแรกในชีวิตนะพี่และที่น่ารักก็คือ บัตรเนี่ยขายหมดเกลี้ยงนะ
เฮ้ย
แล้วเอารายได้ทั้งหมดไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคเหนืออีกต่างหาก เจอทั้งคู่เปิดใจดีกว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
เชิญครับ
เป็นครั้งแรก <laughs> ที่แบบเรามีแฟนมีตอะค่ะ ก็ยังคุยกันเลยว่าแบบไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแฟนมีตในวัยแบบจะ50อะไรอย่างเงี้ย
มันก็แปลกๆ เพราะจริงๆ ต้องบอกว่าในยุคเราที่เราเป็นดาราเนอะในยุคที่ช่วงที่เราแบบทำงานเยอะๆ มันจะไม่มี feel แบบอย่างนี้ มันก็จะเป็น feel ที่แบบว่าแฟนคลับสามารถไปตามเจอกันได้แค่ที่งาน จะไม่ได้มีโอกาสจัดอะไรแบบนี้ มันหลายความรู้สึกอ่ะ มันเหมือนมันกลัวก็กลัว เพราะว่าต้องทำอะไรในสิ่งที่ตลอดชีวิตวงการบันเทิงหนีมาตลอดแม้กระทั่งงานจ้างได้ตังค์ก็คือร้องเพลง เต้นแล้วก็โชว์ไม่เคยทำได้เลย และที่สำคัญคือคุณธัญญาอยากโชว์กายกรรม ซึ่งหนิง panic ในเรื่องของการกลัวความสูงมาก พอใจมันไปเนาะ
ก็เลยบอกว่าหนิงเราจะทำทั้งทีจะมาทำแบบว่าเล็กๆได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยชวนเขาให้มาฝึกกับครูเล้งเล่นกายกรรมกันแต่เวลาขึ้นเวทีก็จะสาดยาดมยาหอมทุกอย่างต้องพร้อม พอลงมาก็สั่นแงกๆๆๆแล้วก็ดมดมดมค่ะ
รายได้จากการขายบัตรวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ทั้งหมดเราไม่หักค่าใช้จ่ายเลยก็คือช่วยน้ำท่วมหมดเลยค่ะ
เพราะว่าจะให้เราเอาเงินเด็กๆก็ไม่ได้อ่ะเขารักเราอ่ะเขารักเราสองคนมาก
ไม่แปลกใจจริงๆนะครับว่าแฟนคลับเยอะขนาดนี้ก็ดูแลตัวเองดีสวยขนาดนี้ทั้งคู่เลยนะฮะสุดยอดเลยจริงๆอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ